โอ้โหแอบมาดูสองยายหลานเห็นมาสวนนะคะ นึกว่ามาทำอะไรกันดูนู่นมาช่วยยายรดน้ำค่ะทุกคนไม่สบายนะนั่นน่ะโอ้โหยายเป็นไง
นี่แหละ
โอ้โห
กำลังสำคัญ
ลูกก็ลากเลยนะคะพอนะ
สุดยอดสุดยอด
ยกไม่ไหวลูกก็ลากเลยนะคะ
โอเค
นี่โอ้โหดีดูนี่
อือหือทำไมเก่งจังเลยอะ โอ้ยจะได้กี่ต้นเนี่ยลูกเอ้ย
ได้สองต้น
สองต้น <laughs> ดูนี่ กรรมวิธีรดน้ำนะคะนี่ใช้แบบโบราณเลยค่ะสมัยก่อนนะคะแครง
เราปลูกไม่เยอะ
นี่มะเขือ
แต่ก็พอได้เก็บให้ พ่อค้าอยู่หลายรอบ
อืมดีๆนะลูกเดี๋ยวตกนะคะ
ดกอยู่นะลูกเล็กๆเยอะ
อืมนี่เก็บไปแกงเมื่อกี้ยังไง นู่น หนึ่งสองสามสี่ร่องนะคะหนูกำลังโตค่ะอันนี้แบบมีลูกและสองร่องนะ อืมอ่าไหนอะคนรดน้ำอ๋อกำลังเทกำลังเท
ธุรกิจยามว่าง
ยายายาอย่ามาทำของฉัน
อ๋อมีห่วงด้วยไม่ให้ทำของเขาอ่ะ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 
นู่นรถต้นสุดท้ายเลยอันดา
โอ้โห
ระวังหงายหลังลงน้ำจอมๆ
ดีๆนะลูก
อยากจะช่วยเหลือเกินไม่ให้มาก็ไม่ได้ไม่ยอม
โอ้ ทำไมขอมา
อยากจะมาอืม ไม่ให้มาก็ สะอึกสะอื้น จะมา
เนี่ยเอาต้นนี้เอาให้แฉะต้นนี้เอาให้แฉะเขาบอกยาอยาเขาจะลด
ไม่ยอม แต่จะ แล้วอ่ะวันเนี้ย
<laughs> เพิ่งจะล่องเดียวเอง ยังตักน้ำไม่ขึ้นเลยน่ะเขาลดจนเสร็จแล้ว โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วจะไหวบ้านอไหวบ้านอ
เมื่อก่อนเคยทำอันเล็กๆให้เนี่ย
อันนี้อันนี้อย่าเพิ่งดราม่านะคะเพราะว่าอันนี้อยู่ในสายตาของผู้ปกครองนะคะ <laughs> ใกล้น้ำแต่ว่าเราดูอยู่เนาะนี่สองคนเลยทั้งยายทั้งแม่นะคะทุกคน แล้วก็น้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ
อ่าไปไปไปเสร็จแล้ว
ไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไปไปรถตรงนั้นต่อ
<laughs>
เออเออไปไป
จ้ะโอเคไปค่ะไปต่อเลย
ไป
พากันไปล่องต่อไปเลยทุกคน
ต่อไปคือตรงนู้น
จ้า
โอ้ดูตัด
เรามาดูวิธีข้ามของสองคนยายหลานเขานะคะว่าเขาจะไปยังไงกันเดี๋ยวดู
มามา
ค่ะ
สองยายหลานเขาจะข้ามล่อง ดูดิเขามากันยังไงเมื่อกี้ไม่เห็นนะว่าเขามากันยังไงเออ เอาแล้วเอาแล้ว เชิบเชิบ เชิบ ลุ้นจะตกไหมจะตกไหมจะตกไหม โอ้โหเก่งมากค่ะไปรดน้ำต่อ
ไป
อือ
โขกหัวคนทั้งใน แม่นเลย
ไป
เร็ว
เออออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอะไรอ่ะรดน้ำอ่ะ
เออนั่นแหละได้ออกกำลังกายไงลูก
ไม่ออกกำลังกายหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยหรือจะเหนื่อยกว่าเก่า
โอเค อ่าเสร็จแล้วต้นนึง
ต้นหนึ่ง
โอ้ยไม่ทันยายสักต้นเลย
เมื่อกี้หนูทานไปเร็วนะ
อ่าอ่า
เอาช้อนสาหร่ายก่อนเลย
เล่นไปด้วยทำไปด้วยอ่ะ อืมช่วยทุกอย่างโอ้ยฟาดหัวกันซะเนาะ <laughs>
อันนี้ต้นหนูรอดแล้ว
จ้า
ต้นไม่
อืม
ซ้าย
โห
<laughs>
รอดไปนู้น
ตูดก็กินกางเกงเอา
โหน้ำสกปรกทั้งนั้น
ก็ตัวเองตัก
อันนี้คือ เราตั้งใจปลูกไว้กินนะ
อืม
แต่ว่ามันเยอะเกิน
ตอนแรกตั้งใจจะปลูกกินไปไปมาได้ขายเลยค่ะ ก็พอได้นะอืม
ได้ทีละ
บรรยากาศตอนเย็นๆ
สี่โลห้าโล
อันนี้หนูลาดไปแล้วจ้ะ
โอ้ยจะโดนหน้ายายแล้วลูก
จ้าหนูลาดไปแล้ว
เออ
ลาดไปแล้วแต่ยายจะลาดทำไม
อืม
อันนี้ต้นต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ
เออนี่รถมะนาวนี่นี่มะนาวมีลูกแล้วรถมะนาว
โหตักแทบคนไม่มีน้ำเลยอ่ะ
เออเอารถมะนาวรถมะนาวไป
กิจกรรมยายหลาน <laughs> ยายอุตส่าห์จะแอบมาคนเดียวแต่ว่าหลานตามนะคะก็เลยนี่ ให้รดน้ำซะเลย อ่าอ่าช่วยยาย
รอลูกมะนาวด้วยนะเนี่ย
ตายยังเสร็จยัง
ย่าง
ขยันจริงๆ ขนาดไม่สบายนะเนี่ย
หลานไม่สบายไหนหลานเก่ง
โอ้ไม่สบายแต่หลานเก่ง อ่าไป หัดไว้หัดไว้
ว่าได้ตก
แต่มาคนเดียวไม่ได้นะลูก คนเดียวไม่ได้นะคะทุกคนต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ เยี่ยมมาก
ห้า
อันนี้ต้นน้อยอันนี้เพิ่งออก
เยี่ยม
ร่องนี้ลูกใหญ่นะเนี่ย
ลูกดกด้วย
เออหนูก็เมื่อกี้หนูก็ไม่ได้มาเก็บตรงนี้
อันนี้ไม่ต้องลดเยอะลูก เนี่ยลูกเต็มต้นเลย
ไม่โดนต้นเลยค่ะทุกคน
อันดามะเขือยายหมดแล้ว
อือค่ะ
ระวังด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้แรงงานนะคะ เขาอยากช่วยเองนะคะทุกคน <laughs> บังคับไม่ได้นะคะ ถ้าไม่อยากทำเองนี่ก็ไม่ทำนะจ๊ะ
ฝนเหรอ ฝนตก
โอ้ฝนตกจริงๆด้วย
อันดาเร็วๆ
อันดากลับบ้านลูกยิ่งไม่สบายอยู่เร็วๆ
ล้างแผลล้าง
เกิดอุบิเหตุค่ะรดน้ำมะเขืออยู่ฝนตกเฉยค่ะทุกคน นี่เห็นน้ำไหมนี่นี่นี่เห็นไหมคะเป็นเม็ดเม็ดลงนี่นี่นี่
ฝนมาฝนมาเดี๋ยวไม่สบายอยู่
ไปค่ะทุกคนปิดคลิปเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ เร็วๆรีบข้ามเลยลูก ฝนตก ยิ่งไม่สบายอยู่
ไม่สบายอยู่
เร็ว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  ให้ไวเลยให้ไวเลย
อะไรวะ
รดน้ำฝนตกหน้าหนาวค่ะทุกคน เอาอหย่างวะ
เร็ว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 
ไปไปไป ลองนี้แหละลองใหญ่ไปเลยไปเลย โอ้ฝนตกเฉย
เอาไปวิ่ง
วิ่งเลย
ไป
ไป